โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ในเกม Minecraft อยู่ใน Minecraft All in One นะผม วันนี้อยู่ในแบบโหมดเอาชีวิตรอดนะผมสำหรับใครที่ดูแบบโหมดครีเอทีฟวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดกับไซโคนนะผม เย่
เยี่ยม
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม
เย่ โอเคผมวันนี้ผมจะมาพาทุกคนพวกเราสองคนจะมาพาช่องไอ้ยห้อง
เอาไปดูห้องครับผม
ห้องที่สบายที่สุดนะครับดาวน์โหลด enjoy นะ
เย้
โอเค
เอาเลยคนนี้นะครับผม ไปไปไป
เยี่ยม
<coughs> ตอนแรกเราก็ เอ้า
All in one room สองจุดศูนย์เขาบอกว่าให้พัดอา
เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องปรับเกมโหมด
stone to here นะ
นี่ครับผมแล้วก็วางปุ๊บ
ปักนี้เอ้ยปึ๊บไหนวะ
มันต้องมีอะไรเปิดแถวๆนี้แหละ นี่
นี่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 โอ้กระตุกโอ้ยกระตุกกระตุก
ลงมาลงมาลงมา
เออเอ้ยมารีบจังเลยเราเรารีบไปไหม
ไม่เราอะช้าไป
เอาเหรอ
ตอนแรกเราต้องยืนที่นี้ไง อ่ะ
โอเค นี่คือปุ่มปิดวะ
ดูกัน ปุ่มเปิดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ไม่
เอาปุ่มปิดอ่ะ
สำหรับใครที่ดูเคลียร์ทิปของผมไปแล้วครับผมก็มาดูคลิปนี้กันได้นะผมเป็นแบบ
ไม้นี่ก็ไม้นี่ปุ่มปิดใช่ไหม
ไหน ปุ่มขึ้นดิ
เนี่ยปุ่มปิดจะเป็นแบบนี้
อันนั้นมันขึ้นไปแล้ว
มันปิดไปแล้วมันปิดข้างบนด้วยไง
เป็นลิ อ๋อโอเคป่ะ
ดาวน์โหลด enjoy ครับผมอ่ะเข้ามาเถอะครับ
อ่ะ สำหรับที่ดูผมมาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นแบบ
นี่เป็น วี สองครับผม
วี สอง แบบเอาชีวิตรอดนะครับผม ผมก็มาไซโคนเงี้ย
ใช่โอเค
มาดูอันแรกกัน
เอ็น โอ ไหม
ปุ๊บ
โอเค
ตรงนี้ตรงไหน
ตรงไหนวะเอาตรงนี้
สิบหกอันเหมือนเดิม
โอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมไหมอันนี้เหมือนเดิม
อือฮึแต่มันเป็นเหมือนโหมดเอาชีวิตรอดไง
โอเคต่อไป Anvil นะครับ Anvil โป๊ะ
เห็นมีคนขอกันไงแบบอยากอยากดูแบบเอาชีวิตรอดเป็นยังไง
โป๊ะ โคตรเท่
งอ เอ้ยอันนี้ไม่แตกเหมือนอันแรกว่ะโอ้โห
โอเคต่อไปกล่องคราฟนะครับ
นอ
โอเคเป็นยังแรกอยู่
เลเวลตรงนี้ครับผมแน่นอน
ต่อไปอัน เลเวล
เอ้า
โอ้โหข้างหลัง
<laughs>
มันตัวชาน
อ๋อนี่มันต้นชาร์จ
ต่อไป ที่ปรุงยา ตรงนู้นปะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไม่
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิมอยู่
มาแล้ววันนี้เราจะเอายาอะไรมั่ง
อันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเอายาอะไร
เราจะยาอะไรดียาสเต็งไหม
เราเอายาสเต็งเออสเต็งก็ได้กดอะไรวะตรงนี้ปะ
ปึ๊บ แล้วมันก็จะทำดูดิดูมาดูมาดู นี่นี่นี่ใส่ไปแล้ว
อ๋อใส่แล้วใส่แล้วไปไปไปต่อไหม
เอากินยาสปีดกันแล้วกันเนาะอันหนึ่ง
อ๋อไอ้รีวิวใครวะเนี่ย
เอ้ยอะไรนะ
อุ้ยเราเป็นโมกุลมิวแก้ว
<laughs> มาเราไปเป็นเอนชาน
ต่อไป ตัวชานนะผมตรงกลางเสมอเดิม
นอโคตรโคตรสวยอะโคตรจริง
ประเทศ ต่อไปไอ้นี่ปิดประตูวะ
ดูดูดู
เยี่ยมอันนี้ก็เป็น
งอเอ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม
ไก่ไง นี่ตรงนี้นะ
อ๋อปรุงยาเสร็จแล้ว
ปะ
อ่ะปะ
เนี่ยผม
อันนี้ได้เป็นเบคอนเบคอน
เขาเรียกอะไรบล็อกควอดปะไม่ใช่เบคอนเออเบคอน มันคืออะไรอ๋อ
ห้องแดนไงแดนแดน
โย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 
เบดดีกว่าเพื่อเพื่อความหายแหลก
ถูกต้องต่อไป furnace นะผมที่แบบเผาอัตโนมัติ
ไปนี่ก่อนดีกว่านี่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 ไก่ก่อนดีกว่าไหม
เอาไก่ก็ไก่กัน
นี่
ก็มีไก่ด้วยไก่ฆ่าอัตโนมัติ
ไก่อัตโนมัตินะ งอ มาดูเตียงครับผม
ห้องนอน
โง่ไปแล้วไปนอนแล้ว
ไอ้บ้าไม่ต้องไประบบปิดเปิดปิดไฟ
โอ้โหโอ้โหโคตรโอ้โหโคตรเจ๋งอะ
เปิดไฟ อ๋อ โอ้โหระบบเขาดีมากครับผมเก่งด้วยตนโคตรโคตรนี่ชุด
มาดูพวกชุดดีกว่า ไหนสักคนลองกดดิมันมีชุด
เหมือนเดิม Protect ไอ
อะไรบ้างอ๋อมีชุดอันเดียว
วี
ไปแล้ว
เรื่อง ตอนล่างหายอ๋อ ในตอนบน ในตอนบนหาย
มาดู shulker box กันเออ
ต่อ ไป เออ
ไอเด็กนี่มันร้อง ก็คือเหมือนกับกล่อง
มันคือที่ใส่ของอะ
เออที่ขายของ
ใส่ชุดก่อนแม่ง ไปใส่ชุดไปเฮ้ยใส่แล้วหายเลย
ไม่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 มันไม่หายมันไม่หาย ไม่รู้แล้วนะนี่ไม่รู้แล้ว
<laughs> มันหาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปอยู่อีกอันนึงอ่ะ
นี่นะ
เอากดเองกดนะเองกดนะ
มันกินเหรอ อ่าหมดละ
เอ้าในนั้นก็ไม่มีเนาะ
มันไม่ที่ทิ้งขยะเหรอวะ ใช่ไหมอาจจะเป็นที่ทิ้งขยะก็ได้
ใช่ใครจะไปรู้
แต่ชุดก่อนเราหายไปแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อไปเป็นในเธอนะผม ไหนวะอ๋อนี่
โอ้แรกเลย อืม
เทพ
ไปละเดี๋ยวมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
บ๊ายบาย
เฟอร์แนนซ์นะผม
เปิดแนง
นู่
นี่
เป็นที่น่าจะเป็นที่เผาอัตโนมัติเนาะเดี๋ยวมันขอลองปรับ game mode ดูก่อน
ต้องเอานี่ใส่เครื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปเผาฝั่งนู้นใช่ไหม
มารอดูรอดู
ใช่ไหมที่ปรุงยาดูก่อนว่าเสร็จยัง ลืมดูเลย อ๋อเสร็จแล้วเอาไม่ใช่นี่ของเก่าอ๋อ
อ๋อมันอาจจะปรุงตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ เป็นเป็นยาแบบต้องปรุงเพิ่มไหมเนี่ย
เยี่ยม ไม่รู้สิ ไปดู furnace ก่อน
อะไรมันขอดูหน่อยมันนึง
ไหน
เอ้าขวดหมดเหรอ <laughs> ไป
ๆ <laughs> เครื่องหมดเราต้องเติมเอง
นี่คืออะไร
ต่อไปก็จะเป็นในนี้นะครับผมไก่นะฮะ
มันเผายังรอดูรอดูเผายัง
นี่อ้าวยังไม่เผาเลย
รอรอรอก่อนรอเผาไว้นะ
ไม่เรานอนรอได้ไหมเนะ
เอ้ยนี่มาแล้ว
ไหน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 
โอ้มาแล้วคนเร็วเลยนะ
อ๋อคนเร็ว ก็บอกตอนมาที่โคตร
อืม
โคตรโหดนะผมก็ โคตรอยากได้บ้านที่นี่เป็นแบบบ้านตัวเองอย่างเลยโคตรเทพ
เอาชิบหายแล้ว
เอาไหมเดี๋ยวขึ้นฮะนะพร้อมนะ
เอาเปิดเปิดเปิดเอาเลย
ปุ๊บ
อุ้ยจบปะฮ่า
ปุ๊บอ๋อโคตรเทพไป
มาครับผม ก็เหมือนกับ
ปิดเลยไหมให้หมดเลยเนี่ย
เออแต่เมื่อเราเล่นแบบนี้แบบเอาชีวิตรอดนี่มันจะแบบโอ้โหสบายเลยเนี่ย
อืม
สำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นแบบถ่ายคลิปเอาชีวิตรอดเนาะ
เอาไอ้เปิดในตู้เจอเลย
ก็
อ๋อ
คลิปนี้เลยนะครับผมดูกันได้แล้วก็อย่าลืมโหลดแบบ
ใครที่อยากได้แบบ ใครที่อยากได้แบบบ้านแบบสบายสบายผมแนะนำเลยแบบนี้ครับสุดยอด
ใช่แบบสำหรับคนขี้เกียจแบบโอ้ขี้เกียจสร้างเอ้ย
ไม่ทำเลยแล้วผม <laughs> วันวันนั่งได้กดปุ่มกดปุ่มเนี่ยไม่ต้องไปออกข้างนอกเลย
ใช่
กดปุ่มกดปุ่มอ้าวนี่คืออะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> นี่คืออะไรอ๋อแบบ
แบบเป็นรูไว้ไป
บ้าไปรู้บ้านน้ำท่วม ที่ปรุงยา
ปึ๊บ
ที่ปรุงยานี่ ยาหมด
ไก่ไก่
อืมไก่ ไอ้ที่ปรุงยาตรงอันนี้ไม่มีกระจกนะไหม
อ๋อ
ตอนแรกมีกระจกใช่ไหม
ใช่ใช่โอเคไปเราออกไปด้านนอกกันดีกว่าไป
เฮ้ยทำไมไอ้เรื่องมันขาวไอ้ตรงนี้ไหม
<laughs> ช่างมันเลย
ไม่ใช่ดูดิ
โอเคดาวน์โหลดก็คนนี้ครับผมคนเดิมเพิ่มเติมครับผม
ที่โดยใครไม่รู้นะอ่านไม่ออก ตรงนี้มะ
เอา
นั่นมันปุ่มปิดนะโอเค
ประตู
ปุ๊บ
มาผมเราถึงเวลาขึ้นไปแล้วผม
ว่าไงเพื่อนขึ้นลิฟต์นะขึ้นลิฟต์เวลาขึ้นลิฟต์
อืมเออดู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 ถ้าเราทำนี่แม่งโคตรปวดหัวเลย
โอ้ยทำอ่ะ
ตอนนี้อยู่ในฉากแรกครับผม
โอ้กระตุกเริ่มกระตุกครับผม
มา
ไป
ไป
กดปุ๊บขึ้นลิฟต์ชั้นอะไรดีครับ มันน่าจะมีคนกดลิฟต์ด้วยกดลิฟต์อัตโนมัติอ่ะ
เอ็น พี ซี เหรอปึ๊บปึ๊บโอ้โหเอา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 ลิฟต์พังลิฟต์
เออคนกดลิฟต์โอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอาโอ้ยลิฟต์พังเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ขึ้นมาเฉยเลย
ติดลิฟต์โลช่วยด้วย
<laughs> เดี๋ยวกดให้ไปหนึ่ง
ตก ตกลิฟต์ยังหาย
เอา ที่กดหาย ตายละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขึ้นไปด้านบนก็ได้ไม่เป็นไร
โอเค
ตกลิฟต์ชิบหายโคตรเวรนะผม
<laughs>
อ่ะแล้วก็วางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมอืม
สมมตินี่ท่านแบบร้านท่านเนียนๆจริงนะเอาตรงนี้ออกนะแล้วก็แบบมีต้นไม้ต้นเดียวอะ
อืมใช่
แล้วถ้าทางลงทางลับโอ้โคตรเนียน
เออนี่ทำเป็นทางลับได้นะแบบบ้านทางลับ
ได้ครับผมก็
แล้ว
บ้านที่สบายที่สุดนะผมก็อย่าลืมมาโหลดเล่นกันนะฮะก็คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด
งอ
subscribe ด้วยนะผม
เย่บ๊ายบายครับผม
ก็ใครอยากเล่นแบบใครอยากเล่นแบบนี้ผมจะจะทิ้งลิงก์ใต้ description นะบ๊ายบายครับ
เย่กระทืบไลค์ครับผมกระทืบไลค์กระทืบไลค์เย่บ๊ายบาย
เย้ กระทืบไลค์ไม่กระทืบไลค์นะไลค์ไลค์ไลค์